ดรคะเรียนถามถึงกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยค่ะประกาศว่ารัฐบาลจะมีการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลแล้วมองยังไงบ้างคะว่ามันจะมาเชื่อมโยงกับการขยายอำนาจในทางการเมืองด้วยได้ไหม
สิ่งที่คุณทักษิณพูดในรอบนี้กับสิ่งที่เคยพูดก่อนหน้านี้ผมว่ามันก็สามารถเชื่อมโยงกันได้
ค่ะ อืม
ในความหมายเช่นก่อนหน้านี้แม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนเนี่ยคุณทักษิณก็พูดถึงเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
อืม
นะครับการเข้าไปดูแลประชาชนที่อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อะไรเงี้ยนะครับเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาความยากจนอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเคยเป็นจุดขายสมัยยุคไทยรักไทยที่คุณทักษิณเป็นนายก
ค่ะ อืม คนก็อาจจะแบบมีความทรงจำในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกว่าเอ้ยตอนนั้นบอกว่ากวาดล้างแต่จริงๆแล้วกลายเป็นการกวาดต้อนเข้าคอกอาจารย์มองยังไง
มันมันมันก็มันก็สามารถมองแบบนั้นได้เพราะหมายความว่าวันนี้คุณทักษิณพูดโอเคคุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการแต่เราก็ทราบกันดี
ค่ะ อืม
นะครับว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยไม่ว่าจะในพื้นพื้นที่ไหนนะเป็นเวทีปราศัยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นะครับหรือไปพูดปาฐกถาในวงวิชาการอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันมันส่งผลนะต่อต่อการทำงานของรัฐบาลทั้งสิ้นนะหลายๆเรื่องมันก็ออกมาเป็นนโยบายเป็นแนวทางที่รัฐบาลเอาไปขับเคลื่อน
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคนก็ต้องคิดได้ว่าโอเคหมายความว่าถ้ารัฐบาลจะเอาจริงเอาจังเรื่องเนี้ย โอเคในเชิงหลักการเรื่องดีแต่ว่าในช่วงจังในเชิงของจังหวะเวลาสถานการณ์เนี่ยมันกำลังจะมีการเลือกตั้งอย่างเช่นท้องถิ่นนะอบจเงี้ย
ค่ะ อืม
การที่รัฐบาลลงไม้ลงมือเอาจริงเอาจังมากเลยกับเรื่องเนี้ย ไอ้มาตรการตรงเนี้ยของรัฐบาลมันจะจงใจไปจัดการเฉพาะฝ่ายตรงข้ามของการแข่งขันในการเลือกตั้งหรือเปล่าซึ่งอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเอาเปรียบคู่แข่ง
อืม
แล้วก็มันก็อาจจะเป็นการจูงใจทางอ้อมว่าโอ้โหถ้าถ้ารัฐบาลมีเครื่องมือขนาดนี้ใช่ไหมครับเราก็ไปอยู่กับรัฐบาลดีกว่า
อืม
เราก็ไม่กล้าแข่งกับรัฐบาลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันก็จะเหมือนแบบในอดีตที่คนตั้งข้อสังเกตนั่นแหละว่าเออหลายๆครั้งที่มาตรการพวกนี้มันลงไปนะสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าถ้าถ้าอยากได้รับการอะไรล่ะใช้มาตรการอันเนี้ย
อืม
แบบที่เป็นธรรมไม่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 ถูกใช้แบบกลั่นแกล้งอ่ะอ้าวก็มาอยู่ข้างเดียวกับผู้ใช้อำนาจรัฐซะเลย
แต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยถ้ารังเกียจเรื่องเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลจริงๆมันอาจจะดูย้อนแย้งนิดนึงไหมเพราะว่าคุณทักษิณเองก็ยอมรับว่ากำลังจะผลักดันภรรยาของสจ.โต้งลงสมัครนายกอบจ
ก็คือคือมันมองได้สองมุมครับผมคือคือเนื่องจากว่าโอเควันนี้สจ.โต้งต้องยอมรับว่าเขาเป็นเหยื่อ
อืม ค่ะ
ถ้าวันนี้จะมีพรรคการเมืองไหนไปหนุนภรรยาของของท่านเนี่ยให้ลงสมัครในสนามท้องถิ่นเนี่ย มันมันก็มันก็มีเหตุมีผลระดับหนึ่งอะว่าโอเคอย่างน้อยๆก็คือเพื่อเป็นหลักประกันนะว่าไอ้ความรุนแรงครั้งเนี้ยมันจะเกิดจากแค่สจ.โต้งเท่านั้น
อืม
ถ้าภรรยาลงสนามแข่งขันในการเลือกตั้งเนี่ย มันจะมีได้รับเขาจะถูกการคุ้มครองจากกฎหมาย ไม่ถูกการใช้ความรุนแรง กับตัวเธออีกอะไรแบบนี้เป็นการซ้ำเติมใช่ไหมครับแล้วก็มันเป็นการประกาศยืนยันว่าสนามเลือกตั้งมันควรจะเป็นสนามเปิด
อืม ค่ะ
ให้กับผู้คนที่ตั้งใจจะเสนอตัวมาให้ประชาชนเลือกเนี่ยสามารถแข่งขันกันได้
อืม
ไม่ต้องอยู่ในความหวาดกลัว
ในกรณีนี้ถ้าเรามองลึกลงไปอีกเนี่ยมันอาจจะเป็นการศึกระหว่างพรรคด้วยไหมคะ ระหว่างภูมิใจไทยกับทางพรรคเพื่อไทย
ครับก็ก็จริงๆมันก็ปฏิเสธยากเพราะว่าวันนี้เราเราพูดถึงการเมืองทั้งสนามระดับชาติระดับท้องถิ่นเนี่ยมันมันก็ภาพค่อนข้างชัดว่าวันนี้สนามชาติกับท้องถิ่นมาเชื่อมโยงกัน
ค่ะ อืม
แบบเปิดเผยมากกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
ด้วยข้อกฎหมายที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วว่า พรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามารถไปสนับสนุนผู้สมัคร รับเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นได้อย่างเปิดเผย ใช่ไหมครับมันไม่เหมือนในอดีตที่เขาจะห้าม ไม่ให้คนมีตำแหน่งทางการเมืองไปสนับสนุนเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเขาก็ต้องเว้นระยะกับผู้สมัคร นะครับอันนี้มันการเมืองชาติท้องถิ่นมันเชื่อมกัน
อืม
เปิดเผยมากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การเมืองที่มันแบ่งขั้วกันหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มแบ่งกันชัดขึ้นชัดขึ้นนะฮะสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะแค่สองขั้วสองพรรคใหญ่
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าความเป็นพรรคใหญ่เนี่ยในขั้วตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เวลาลงไปสนามท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มการเมืองหลายๆกลุ่มแต่ว่าอยู่ในพรรคเดียวกัน ไอ้แบบเนี้ยพรรคก็ต้องเว้นระยะห่างกับผู้สมัครแต่ละกลุ่มแล้วก็ปล่อยให้เขาแข่งกันเอง
อืม
อ่าแต่วันเนี้ยมันค่อนข้างชัดว่าอ่ะกลุ่มนี้อยู่กับพรรคหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง ค่อนข้างจะแบ่งกันไปแทนที่แต่ละกลุ่มจะมาแย่งกันอยู่ที่พรรคใหญ่พรรคเดียวเพราะว่าปัจจัยเรื่องพรรคมันอาจจะไม่ไม่ใช่ปัจจัยหลักละเหมือนในอดีตมันจะมีปัจจัยเรื่องพรรคก็จริงแต่ว่าพรรคต้องมีทรัพยากรที่ไปสนับสนุนผู้สมัครในระดับท้องถิ่นด้วย
อืม
เขาถึงจะเลือกที่จะสังกัดพรรค
อืม
พอพอความสัมพันธ์ระหว่างพรรคกับผู้สมัครในพื้นที่มันเป็นแบบนี้ นะครับดุลอำนาจมันก็จะเปลี่ยนแปลว่า
อ่า
ผู้สมัครท้องถิ่นก็จะไม่ได้พึ่งกระแสพรรคฝ่ายเดียวละเหมือนช่วงหนึ่งเหมือนยุคหนึ่งหลังปีโดยเฉพาะหลังปี สี่สิบ เป็นต้นมา
อืม
แต่ว่ามันจะคล้ายๆกลับไปเหมือนก่อนหน้าปี สี่สิบ นะที่พรรคเองอ่ะก็ต้องไปพึ่งพาฐานเสียงของผู้บรรดาคนที่เขามีมีเครือข่ายมีความนิยมของคนในพื้นที่อยู่ เหมือนกับช่วยเหลือแบบพึ่งพาอาศัยกัน